เอ๊ะทำไมมันแปลกๆวะ หนักๆวะ อืม ดูดิ วันนี้มันวันอะไรวะหวยก็ไม่ถูกยางก็แบนอีก ยังไงต่อเนี่ย
เอาพี่ไม่เป็นไรครับ
ยางมันแบน ครับ
เดี๋ยว มีศูนย์มิตซูใกล้ๆครับเดี๋ยวผมเรียกพนักงานให้นะครับ
โอ้ขอบคุณครับพี่
ครับผมรอแป๊บนึงครับ
ครับ
ดีครับ
ครับ
ครับผมยางแตกเหรอครับเนี่ย
ครับผมไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ โอ้พอดีที่ศูนย์เรามีบริการยางให้ด้วยนะครับ
ราคามันก็น่าจะแพงอะพี่เปลี่ยนในศูนย์อะ
อ๋อของเราไม่แพงนะครับที่ศูนย์เรามีบริการให้ด้วยตอนนี้มีโปรด้วยสามแถมหนึ่งครับแล้วก็ผ่อนชำระได้ด้วยนะครับศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนเลยนะครับ ยังไงเปลี่ยนบริการที่ศูนย์ได้นะครับ
อ๋อครับงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับยางที่เรามีบริการให้นะครับ
ครับ
มีหลายรุ่นมีหลายยี่ห้อเลยครับแต่สำหรับรถของลูกค้านะครับเป็นรถที่ใช้สำหรับบรรทุกนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับตัวนี้มีความทนทานแข็งแรงนะครับแล้วก็ราคาประหยัดด้วยเหมาะแก่การใช้บรรทุกด้วยครับผม
อืม ครับ อืมครับ โอ้ยางมันใหม่มากเลยราคามันจะแพงไหมครับเนี่ย
ครับ ไม่แพงนะครับเนี่ยเราคิดราคาแค่สามเส้นเองแต่ได้สี่เส้นครับสามแถมหนึ่งครับผม ราคาไม่แพงแล้วผ่อนชำระได้ด้วยครับสิบเดือนศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ
งั้นเอาเลยครับราคาโดนใจครับใส่ผมเลยนะ
ครับผมเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยแล้วครับใช้งานได้ดีเลยครับผม
โอ้ แจ๋วเลยพี่
ครับครับ อย่าลืมนะครับใช้บริการที่ Mitsubishi Liger เรามีบริการผ่อนยางได้ด้วยครับยางสามแถมหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับ ใช้บริการแล้วเราดูแลคุณแค่ครับ เข้าลูกค้าทำงานกันด้วย
Eyes wide, tongue tied. I've got the feeling that I'm seeing something that